สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณใน 1-16 ธันวานี้นะคะ ไปกันที่เดือนธันวาแล้วไปดูไว้เพื่อเป็นการตั้งรับ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ใช่ของคุณเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือดวงทั่วๆไปนะจ๊ะ มากันที่ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ เราจะมาดูกันว่าในเดือนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ ถ้ามีความรักดีๆก็เลื่อนผ่านเลยไปนะคะ อาจจะเป็น สำหรับรักที่มีประเด็นรักที่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหม น้ำกรกฎมีนพิจิกไพ่ใบแรกสวยงามมากจ้ะเป็น The Star เลย กำลังเยียวยาจิตใจอยู่กำลัง balance จิตใจทำใจกำลังมีความหวังใหม่ๆกับความสัมพันธ์เหรอจ๊ะหรือว่างานบางคนอาจจะตกงานแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวระวังเรื่องของอุบัติเหตุเพศภัย ซึ่งอาจบางคนยังไม่เกิดอาจจะเกิดขึ้นแล้วหรือยังไม่เกิดก็ได้ หรือจะเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้นะคะ บางคนอยากลาออกจากงานเลยจ๊ะอ่ะมา ไพ่ของคุณใบแรกค่ะน้ำจ๋าเป็น The Star ไพ่ The Star เป็นไพ่ที่ดี การ balance การเยียวยาการความหวังใหม่ๆคุณอาจจะได้งานใหม่ๆ อยากบางคนอยากออกจากงาน สิ่งที่ทำอยู่มันไม่ใช่ มันอาจจะเป็นลักษณะของการที่เราอยู่ตรงนี้แล้วเราไม่มีความสุขกับการทำงาน บางคน งานดีแต่สิ่งแวดล้อมไม่ดีเลยก็ได้นะจ๊ะ รู้สึกถึงการที่จะต้อง balance จิตใจหรือยอมรับ แต่คุณกำลังมองหาอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตค่ะ การที่แบบบางคนแบบตั้งใจไว้แล้วอยากออกจากงานแต่รอให้ฉันได้งานใหม่ก่อนนะ ถ้าคุณไปสมัครงานและรองานใหม่อยู่ มีโอกาสได้เริ่มต้นกับงานใหม่ๆที่คุณชอบ ใช่เป็นงานที่ดีด้วย ในใจของคุณอยากได้งานที่ดีสร้างรายได้ สร้างความมั่นคง สร้างความสบายใจให้กับคุณนะจ๊ะ ถ้าคุณไม่สบายอยู่นะ ถ้าคนของคุณใน ไม่ว่าญาติพี่น้องหรือใครที่ไม่สบายเจ็บป่วยอยู่ ก็อาจจะได้การรักษาการเยียวยาแล้วอาการก็จะดีขึ้นอะไรอย่างนี้ หรือตัวคุณเองอาจจะดึงเบื่อหน่ายกับสิ่งรอบข้าง การเบื่อหน่ายกับสิ่งรอบข้าง หมดกำลังใจหมดแรงใจคือ คนรอบข้าง ส่วนใหญ่จะเป็นคนรอบข้างที่ทำให้คุณหนักใจ แล้วคุณไม่อยากจะอยู่ตรงนี้ เหมือนมันมีอะไรจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเกิดมาหรือยังคะตอบจานใต้เมนด้วยนะ มันเกิดขึ้นหรือยัง ไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันทันด่วนกระทันหันเราไม่คาดคิดว่ามันจะเกิด บางคนให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเพศภัยภัยจากธรรมชาติ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่นิมิตใหม่ที่ดีแล้วค่ะคุณจะเกิดการเริ่มต้นใหม่การ set zero แล้วจะเกิดการเริ่มต้นใหม่กับการงานที่มั่นคงการเงินที่ดีขึ้นนะจ๊ะถ้ารอเงินตกเบิกอยู่ก็รอหน่อยหรือถ้าคุณรอเงินก้อนโตก็รอสักนิดแต่การเงินเนี่ยคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินนะจ๊ะ บางทีค่าใช้จ่ายมันเยอะงานเยอะงานหนักงานเหนื่อย แต่ยุ่งจังตังไม่ค่อยมีนะคะให้ระวังในเรื่องของเงินไม่พอใช้เงินตึงมือเงินขาดอะไรอย่างเงี้ยเงินขาดมือชั่วคราวชั่วขณะ วางแผนในการใช้เงินเขียมๆหน่อยช่วงนี้อะไรควรใช้ใช้อะไรไม่ควรใช้อย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งแบบว่าอยากได้อะไรก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ย นะจ๊ะคุณอึดอัดอยู่กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่อยากเริ่มต้นใหม่แล้วล่ะได้เริ่มต้นใหม่แน่ๆเกณฑ์ของการเริ่มต้นใหม่มันขึ้นมาถึง2ใบเลยค่ะบางคนจะเริ่มต้นกับงานที่ดีงานนี้ถ้าเป็นงานที่แบบ สร้างสรรค์ใช้ไอเดียอะไรอย่างเงี้ยเยี่ยม ลองคิดแล้วลงมือทำนะจ๊ะแต่เงินทองน่ะมันอาจจะตึงมือแต่คุณก็ยังมีทรัพย์สมบัติยังเป็นอะไรที่ มั่นคงอย่างช้าๆคุณอาจจะเป็นคนเขียมๆอะไรอย่างเงี้ยอะไรเรียก ประหยัดมัธยัสถ์เก็บเงินเก่งคนมองว่าเราไม่ค่อยมีเงินเราไม่ค่อยแต่เรามีความมั่นคงอยู่เนี่ยรวยแบบเงียบๆไม่บอกใคร นะจ๊ะในเงินสดนะมันอาจจะไม่มีแต่ว่า สถานะของคุณยังมีความมั่นคง อยู่แต่ถ้าบางคนอาจจะไม่อยากออกจากงานก็ทำงานเก่าได้ไหมทำได้แต่ก็ต้องอยู่ในระยะของการทำใจคืองานเก่ามันก็มีความมั่นคงให้กับคุณนะแต่รายได้หรือคนรอบข้างมันทำให้คุณหนักอกหนักใจอะไรประมาณนี้คิดหนักคิดมากมีเรื่องเซนซิทีฟสูงมากๆในเดือนนี้ นะจ๊ะ ไม่ว่าคุณจะ เขาเรียกว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนิมิตหมายที่ดีมันเกิดขึ้นแล้วมันกำลังจะเกิดขึ้นภายภาคหน้าในอนาคตนี้กำลังจะเกิดความรู้สึกที่ดีนิมิตหมายที่ดีข่าวดีแล้วก็มีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยนะคะโอเคไหม ในเรื่องของความรักล่ะอาจารย์มองว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะจบกับใครสักคนแบบกระทันหันจบแบบฉับพลันทันด่วนเลยก็ได้นะคะ การจบเพื่อบางทีการจบจากเรื่องหนึ่งเรียกว่าจบจากเรื่องหนึ่งเพื่อไปสู่สิ่งใหม่ก็เป็นเหมือนคนเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ work อะและเราจบเราก็ทำใจมานานแล้วว่าวันหนึ่งมันต้องจบเราเบื่อกับการที่เราจะวิ่งตามกับใครสักคนเราไม่อยากเอาจิตเอาใจเราไปผูกพันกับใครอีกแล้วมันทำให้เราเป็นทุกข์มันทำให้เราเศร้ามันทำให้เราเหนื่อยเหลือเกินคุณก็เรามีความรู้สึกว่าพอแล้วกับการวิ่งตามใครสักคนพอแล้วกับสิ่งที่ผ่านมาคุณคิดมากคุณนอยคุณเหนื่อยคุณจะพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่ ถ้าคนบางคนกำลังมองหาความสัมพันธ์ใหม่ๆ คุณจะได้ใครบางคนที่เข้ามาพร้อมหยิบยื่นไมตรีหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นความสัมพันธ์ให้คุณได้ไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะแต่ถ้าคนที่เพิ่งเลิกกับใครบางคนมาเนี่ย มันก็อาจจะถึงเวลาแล้วล่ะ ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเซนซิทีฟคือมันเป็นช่วงของจังหวะของคนที่เราจะมีใครสักคนในชีวิตแล้ววันหนึ่งคนคนนั้นก็จะออกไปทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปทั้งนั้นนะจ๊ะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ย คุณกำลังทำใจแล้วล่ะทำใจยอมรับกับมันทำใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นทำใจได้แล้วทำใจที่จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์หรือใครบางคนเทคุณคุณเทเขาก็ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ ที่คุณมองว่าพอแล้วล่ะเราคงจะพอนะจุดจุดหนึ่งที่เราต้องทุ่มเท ทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจมีแต่ความหวังดีมีแต่ความปรารถนาดีมีแต่ความรักให้ แต่เราไม่ได้อะไรเลยนะจุดจุดนี้นะจ๊ะฉันจะเกิดการเริ่มต้นใหม่กับชีวิตฉันจะออกไปจากความรู้สึกนี้ให้ได้ฉันจะเริ่มต้นใหม่สำหรับตัวฉันเอง อารมณ์นี้คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็น ธาตุดินผสมกันมังกรค่ะ สตาร์ราศีกุม ไฟเมษสิงห์ธนู น้ำมาเหมือนกันน้ำกรกฎมีนพิจิกโอเคไหมอะ ไปต่อกันที่คนที่คุณรักกัน คนที่คุณรัก ชีวิตเขาเป็นไงไปดูเขาสิ ชีวิตเขาเป็นไงเขาทุกข์เหมือนเราไหมเขารู้สึกเหมือนที่เรารู้สึกไหม คนที่คุณรักใครก็ไม่รู้คนที่อยู่ในใจ คนที่อยู่ในใจคนที่อยู่ในปัจจุบัน คนที่ทำให้คุณรู้สึกเศร้าใจมาดูกันซิว่า คนที่คุณรักเขาชีวิตเขาเป็นไงคะ สองดาบเขาไม่เลือกเนี่ย เขาเฉยๆ The Death จบแล้วเหรอ เขาเครียดเหมือนกันนะถามว่าเขาเครียดไหมเครียดคุณดิวกับคนมีครอบครัวหรือเปล่าหรือว่าคุณเคยเป็นครอบครัวกับเขาหรือครอบครัวคุณครอบครัวเขาไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้คะ เขาไปอยู่กับครอบครัวแล้วค่ะใช่ เขาก็เครียดอยู่นะในความรักบางความรักที่ต้องจบเขาอยู่นิ่งๆเขาไม่ทำอะไรเลยเขาปล่อยให้ทุกอย่างมันมารายหายไปกับสายอารมณ์ไม่คิดจะทำอะไรไม่คิดจะ ทำอะไรให้มันดีขึ้นเหมือนเขามีสิ่งที่รออยู่ครอบครัว เขารออยู่ความสุขครอบครัวที่เขาปรารถนา ก็มีความเครียดอยู่แหละและรอคอยค่ะรออะไรอยู่เนาะ รอ Four of Pentacles ค่ะ King of Pentacle ค่ะ Page of Pentacle ค่ะ โอ้แม่เจ้า เขาก็หวังในใจลึกๆอ่ะการรอคอยก็อาจจะรอคุณไปง้อก็ได้นะ แล้วเขาก็หวังในใจลึกๆว่าอีกความรักของเราเนี่ย มันยังสามารถเป็นความรักที่มั่นคงได้ มันอาจจะแค่ทะเลาะกันด้วยความโมโหโทโสใส่กัน แล้วเลิกกันไป แต่เรายังมีความรู้สึกที่ ยังรออยู่ค่ะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ Six of Cup เขายังคิดถึงเรื่องราวระหว่างเรารักครั้งนี้อาจจะเป็นรักของคนที่มีอายุมากอายุน้อยอายุต่างกัน เขาเด็กกว่าคุณหรือคุณเด็กกว่าเขาก็ได้ และความรักนี้มันมีมายาวนานมากๆ มันมีความผูกพันมีเรื่องราวดีๆ มีสิ่งที่ดีๆ ทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีร่วมกันมานะจ๊ะอ่ะเขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้คะ เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ The High Priestess อารมณ์โอ้ เข้าไปอยู่ใน Third เหรอคะ คุณเป็นโอ้โหไพ่แต่ละใบรักซ้อนค่ะ Third แน่นอน ใช่ คุณเข้าไปดีกับคนมีเจ้าของหรือเปล่าหรือตัวคุณเองมีเจ้าของหรือต่างคนต่างมีเจ้าของรักที่มันพัวพันรักที่มันเป็นความลับ รักที่เขาไม่เลือกเราเราไม่เลือกเขารักที่มีเงื่อนไข รักที่เป็นความรักหรือเปล่าไม่รู้ อาจจะเป็นความลุ่มหลง เป็นสิ่งที่เราเคยมองว่ามันสวยงาม เป็นสิ่งที่เรามองว่ามันจะมีความสุข แต่มันเป็นแค่ภาพลวงตา นะจ๊ะ เขาคิดยังไงกับคุณเหรอ ถ้าอยู่ได้เขาอยากให้คุณอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่แบบลับๆ อยู่แบบไปกันแบบนี้ แต่ถ้าถามว่าเขาจะเลือกเราไหมเขาไม่เลือก เขาเลือกครอบครัวไหมใช่ ในใจของเราลึกๆของเขาเลือกครอบครัว แต่เขาก็รักคุณไหมก็รัก ก็รักนะไม่ใช่ว่าไม่รัก แต่ไม่เลือก ถ้ารักทำไมเลือกไม่ได้ มันมีเหตุผลคนใดที่เขาเลือกไม่ได้ค่ะ คุณอาจจะดีลกับราศีเมถุน ราศีมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เขาต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้ The Moon Knight of Swords สองดาบ ต้องการอะไร The Death ต้องการจบเหรอ เขารู้สึกเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์ที่เราไม่เห็นพ้องต้องกันอีกแล้ว เขารู้สึกว่าเราไปกันยากๆแล้ว เรามีปัญหากันอยู่เนืองๆ เรามีการทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ เรามีเรื่องราวที่มันไม่สวยงามแล้วนะตอนนี้ ก็รู้สึกเบื่อนั่นแหละ ใช่ ถามว่าอยากมีไหม อยากมีไว้ไหม อยากมีไว้ค่ะ แต่ว่ามีไว้ต้องมีความสุข ถ้ามีแล้วมันมีแต่ความทุกข์ใส่กัน มีถ้าคุณบอกว่าเขาต้องเลือก ตัดสินใจเลือก เขาไม่เลือก เขาอาจจะตอบว่าเขาไม่เลือกเราด้วยซ้ำเขาก็ยังอยากให้ความรักนี้คงอยู่นะ ถ้าถามว่าเขาอยากมีเราไหมเนี่ยอยากมี แต่มีแบบมีความสุข แต่ถ้าไม่มีความสุขก็ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ อ่ะเขาอยากไปต่อกับคุณไหมคะ เขาอยากไปต่อกับคุณไหม The Star The Sun อยากสิ อยากปรับความเข้าใจเขาจะอาจจะมาคุยกับคุณและเริ่มต้นกันใหม่อยากไปต่อค่ะ เขาอยากไปต่อกับคุณมากๆคุณคือจุดเติมเต็มที่เขาได้รับ แต่บางจุด คนคนนี้มีเหลี่ยมนะ บางคนเดียวกับราศีกุม บางคนเดียวกับคนที่เขาเป็นพวกรักสนุก one night stand ไม่ผูกใจ ไม่ผูกพันด้วยไม่ผูกใจด้วยแต่อยากมีไว้ในชีวิตค่ะ อ่ะ ความรู้สึกข้างในลึกๆของเขาที่เขาไม่เคยพูดต้องความต้องการความรู้สึกที่เขาอยากบอกค่ะ Page of Swords Page of Swords Page ไม่ใช่ Page of Wands Knight of Pentacles ความในใจของเขาที่เขาอยากบอกก็คือถ้าเรามีเรื่องบาดหมางพักก่อนเถอะ ห่างกันสักพักหนึ่งแล้วเราค่อยมาปรับความเข้าใจแล้วเราค่อยมาคุยกันรอให้อารมณ์เย็นก่อน หรือว่าเขาอยากให้คุณเกิดอาการของการไม่คลั่งรัก ไม่ว่าจะมีปัญหาใดๆที่คุณต้องการและเป็นปัญหาที่บาดหมางกันอยู่เขาอยากให้ยุติเรื่องราวของปัญหาเหล่านั้น คือมันเป็นปัญหาที่บั่นทอนกันทั้งคุณทั้งเขา ต่อให้ไปไม่รู้ไปกลับกันกี่รอบแล้วเนาะต่อให้ไปก็ยังกลับมาแต่เขาไม่อยากทะเลาะ เขาไม่อยากวุ่นวายใจเขาอยากให้เราสองคนรักกันแบบดีๆโอเคไหมน้ำกรกฎมีนพิจิก ขอไพ่แนะนำนิดนึง กับความรักครั้งนี้ไพ่ของน้ำเนี่ยอาจารย์เปิดมาเจอรักซ้อนทุกครั้งเลยนะไม่ว่าจะเปิดในเรื่องของอะไร คนอื่นในราศีอื่นเนี่ยมีแต่มันมีน้อยแหละ มันค่อยๆห่างเหินแต่ของน้ำพลังงานมันแรงมากนะจ๊ะขอไพ่แนะนำค่ะ เบี่ยงเบนปล่อยมันค่ะอุดรอยรั่วในใจของเราซะ ปักเสาชัยและก็ปฏิเสธบ้างบางทีถ้าเราสุขเราก็บางทีถ้าเราไม่สุขเราก็ต้องปฏิเสธบ้างเนาะ เราดีเกินไปก็ใช่ว่าจะทำให้เรามีความสุขนะคะ เบี่ยงประเด็นเบี่ยงเบน อะไรก็ตามที่มันเป็นทางตันถึงเดินไป ทางนั้นเป็นทางตันคุณจะดันทุลังไปเหรอถ้ามันเป็นทางตันก็เลี้ยวซ้ายสิเลี้ยวขวาก็ได้ ไม่ใช่เดินตะบี้ตะบันเดินมันเข้าไปปล่อยมันทุกอย่างมันเป็นไปตามวิถีชีวิตของคนอย่าไปเก็บมาคิดหาตัวตนของคุณก่อนว่าในชีวิตนี้คุณต้องการอะไรคุณต้องการความรักดีๆมันมีไหม เดี๋ยวนี้ความรักดีๆไม่มีขายนะคะก็ไม่มีในโลกด้วย มันอยู่ที่ว่าเราพอดีหรือเขาไม่ดีพอคนที่ดีพอตายหมดแล้ว <laughs> คนที่ดีๆตายหมดแล้ว ในโลกใบนี้เหลือแต่คนไม่ค่อยดี <laughs> เพราะนั้นเนี่ยก็พอตรงไหนอ่ะคนที่คุณดิวด้วยเขาพอเขาดีพอตรงไหนแล้วก็คนเราไม่ได้มีดี 100% ไม่ได้มีเสีย 100% เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่คุณพอดีกับตรงไหนมากกว่านะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y เจอกันค่ะ